กุยช่ายขาวคืออะไร สวัสดีครับทุกคนวันนี้พ่อครัวมาแล้วครับ เอาเมนูกุยช่ายขาวผัดหมูสับที่เสิร์ฟความอร่อยผสมกับเกร็ดความรู้มาฝากกันครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่ากุยช่ายขาวมันคืออะไร แท้จริงแล้วกุยช่ายขาวมันก็คือกุยช่ายเขียวที่มีวิธีการปลูกที่แตกต่าง กว่ากุยช่ายเขียวนั่นเองครับ คือต้องเอาวัตถุที่มีลักษณะทึบไม่ให้แสงลอดเข้ามาคลุมไว้ มาคลุมต้นกุยช่ายประมาณ 10-15 วัน แล้วเปิดมาเก็บก็จะได้เป็นกุยช่ายขาวนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการปลูกที่ยุ่งยากนี้จะทำให้ราคาของกุยช่ายขาวมีราคาแพงแล้วก็หาซื้อยากมากครับ วันนี้นะครับลูกค้าได้สั่งเมนูกุยช่ายขาวผัดหมูสับ ผมได้เคล็ดลับมาจากหม่าม้าผู้ช่ำชองในการทำอาหารจีน ได้แนะนำว่าห้ามใส่ผักอื่นลงไปในเมนูนี้เด็ดขาดครับ เพราะว่าจะทำให้กลบของรสชาติของกุยช่ายขาวหมดความอร่อยกันเลยครับ ส่วนราคาของกุยช่ายขาวนะครับ วันนี้ผมซื้อมากิโลกรัมละ 200 บาท แล้วก็หาซื้อยากมากครับ ไม่ค่อยมีร้านไหนเอามาขายเลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของกุยช่ายขาวนั่นเองครับ